สวัสดีครับ ท่านอยู่กับช่อง เสียโนรับเหมาก่อสร้างคุณภาพนะครับ วันนี้พามาดู ทีมงานช่างคุณภาพเขา ทาสีนะครับ พ่นสีบรอนซ์ อ่าโดยการพ่นสีนะครับตัวนี้เป็นตะกะตะเป็นกำแพง กำแพงรั้ว รั้วตะข่ายถักนะครับ ตัวนี้เป็นตาสองนิ้ว ตาสองนิ้วหนา สองจุดหก มิลนะครับ แล้วก็ เตรียมความพร้อมที่จะพ่นสีแล้วเราก็จะไป ตั้งที่หน้างานโอ้ระเบิดตกใจหมดเลย โอ้ เอาตัดต่อใหม่ อ๋อเสียงอะไร แหมทำไม เขาเปิดตกใจหมดเลย เอาเดี๋ยวกำลังทดสอบกันอยู่โอ้ สีอะไรนี่
นี่
อือหือ เอา
หน้าเจี๊ยะ
คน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  คนเข้าไปคนให้สวยๆแล้วเราก็จะพ่นสีให้ มันสวยงามนะครับ ตึงมากนะครับนี่ ทำได้ตึงมากนะครับช่าง ก็ โครงตัวนี้ก็ประมาณ สี่สิบสี่แผงนะครับบล็อกละสี่เมตร สูงเมตรเจ็ดสิบ ก็ดูเอานะครับผลงานของ เสียโนตรับเหมาก่อสร้างคุณภาพนะครับ สนใจก็ สั่งจองได้เลยนะครับ คุณภาพคับแก้ว ราคาย่อมเยาราคานะครับ กับผลงานเสียโนตรับเหมาก่อสร้างคุณภาพนะครับ วันนี้พ่นสีพรุ่งนี้ก็พร้อมติดตั้งได้เลย นะครับ เดี๋ยวจะพาไปติดตั้งด้วยกันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ ไหนพอได้พ่นไหม โอ้ เดี๋ยวจะพาไปดู ที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ
แบบว่ามันพลุเจยาเป็นกับเป็น
พ่นสีโดยช่างแอดเชื่อมแหลก มีอะไรฮะก็เชื่อมเชื่อมหมดนะครับติดไม่ติดไม่รู้ นี่จ้างช่างเฟอร์นิเจอร์มาจากกรุงเทพเลยนะครับเนี่ยมา คนสีเข้ากันแล้วก็ไล่กลับบ้าน <laughs> แค่นั้นแหละงานเขา
งานเป็นอดิเรก
ก็ แม่หัวหน้าครูปรีชาไปไหนเนี่ย ไปติดต่อ เรื่องหวยสามสิบล้านไหม
ครูปรีชากำลังไปขึ้น
ฮะ
ศาล
โอ้หนอ
ฉันไม่ซีจะได้ที่บ้านเหรอ
สีบรอน
ที่เรียกขึ้นเนี่ยเนาะ
เอ็งเอ็ง เอ็งเธอบัน ไม่บากเลิกเด้ ต้องมาหนอ
จะต้องเลือกใจ
ต้องเลิกใจเดี๋ยวนะต้อง
มือเลิกทีนี่
ต้องเลิกกลับได้นี่
นี่มากลับที
ฮะ
ไม่ต้องกลับ
นี่หนูคะแนน
ไม่มาคาง
กระนองโน้
บ้านตู้จัง จับกัน นี่เลยนะ
เอา
เอ้ต้องยอนุ่มไหม